ที่นี่นะคะเป็นต้นแบบของการสร้างน้ำเพิ่มป่าแล้วก็พัฒนาชีวิตในแบบพอเพียงด้วยค่ะ
และตอนนี้นะทุกคนเราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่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  บานล็อกยังไงมีกี่ชั้นอะไรเพื่อจะได้ยกเขาเขาได้
นกเขา
<laughs> นกเขาโอเค
เสียเวลามากคุยกับเธอ
ไม่มีปาล์มด้วยเหรอครับ
อันนี้น่าจะเป็นสละ
น้ำไม่เพียงแค่หล่อเลี้ยงชีวิตแต่ยังเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมผ่านการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน